สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ใครรอคอยพบเจอคุณอยู่ มีคนรอคอยพบเจอคุณอยู่ แล้วเขาเป็นใครนะคะ ที่รอคอยพบเจอคุณอยู่ แล้วมาเปิดไพ่ดูกันค่ะ การทำนายอาจตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าดูดวงแบบรวมนะคะ รับแต่พลังงานบวกๆดีๆไปค่ะ สิ่งไหนไม่ดีอย่าเก็บเอาไปใส่ใจนะคะ และอย่าเอาคำทำนายนี้ ไปตัดสินเรื่องสำคัญใดๆในชีวิตค่ะ ใครรอคอยพบเจอคุณอยู่ ให้ไพ่พรหมญาณบอกด้วยค่ะ มีคนรอคอยพบเจอคุณอยู่ตอนนี้นะคะ เขาเป็นใคร ที่รอคอยพบเจอคุณอยู่ พญาราชสีห์ เหมือนเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้นะคะ เก่งกล้าสามารถ กล้าลุยกล้าเสี่ยง เป็นคนที่รักเกียรติรักศักดิ์ศรี ทำอะไรเหมือน กล้าแกร่งนะคะ เป็นคน ไม่ยอมคน ไม่ยอมใคร ราชสีห์ยิ่งใหญ่ ใจดี ชอบซื้อความสุขให้แก่บริวาร ทำงานทำอะไรด้วยความมุ่งมั่น ไม่ยอมแพ้ เก่งนะคะ ขยัน ชอบเป็นผู้นำ มีความเป็นผู้นำ ไม่ชอบพึ่งพาอาศัยใคร แต่ชอบช่วยเหลือคนอื่น เป็นที่พึ่งให้คนอื่นได้ พญายมราช ใคร รอคอยพบเจอคุณอยู่ ที่ที่รอคอย คนที่จบจากคุณไปนะคะ คนที่มีปัญหากัน จบจากกันไปแล้ว จบกันแล้วเนี่ยค่ะ พิพากษา มีปัญหาที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ พัดพรากจากกัน รักซ้อนเนี่ย อุปสรรคต่างๆเนี่ยค่ะ เขาอยากพบเจอคุณอยู่ นางสีดา หรือไม่ก็คนที่คุณรอคอย เพราะใบนี้นะคะ คุณรอเขา เขารอคุณอยู่ การรอคอย ความไม่สมหวังในเรื่องความรัก การรอ อดทนรอคอย ความทุกข์วิตกกังวล พระแม่ปราวตี ใบนี้เหมือนมีเป็นครอบครัว เป็นครอบครัวกันแล้ว หรือเป็นคนที่คุณรักคุณห่วง ห่วงคุณ ใบต่อมาค่ะ ท้าววิรูปักษ์ เป็นคนที่เนี่ยค่ะ นิ่งเงียบ คนที่เขาเงียบ เขานิ่งไปเนี่ยค่ะ นิ่ง ไม่พูด หรือเขาคิดใช้ความคิด อ่านเดาใจได้ยากนะคะ คนคนนี้ น้ำนิ่งไหลลึก เขามีความตึกตองใคร่ครวญ ทำอะไรด้วยความมุ่งมั่น มีเก็บความลับเก่ง มีความอดทน แต่เข้าใจได้ยากนะคะ คนนี้ เข้าใจยาก ความนิ่ง เขานิ่ง เขาเงียบ เงียบไปจากคุณ คุณนิ่ง นิ่งกับเขา หรือเขานิ่งกับคุณนะคะ พระพิฆเนศ ความสุขความสำเร็จนะคะ เขารอคอยพบเจอคุณอยู่ เขาอยากเจอคุณ คนที่คุณรอคอย และเขาเป็นคนที่เก่ง เฉลียวฉลาด หรือมีเงิน คนมีฐานะ มีความสุข มีความสำเร็จในชีวิต เขาอยากพบเจอคุณ เขาจะมาเจอคุณ ความสมหวัง เขามุ่งมั่น ตั้งใจ ตั้งใจมาก มุ่งมั่น รอคอยที่จะเจอคุณนะคะ เขารอ เขารอคุณอยู่ หรือไม่คุณก็รอเขา รอเวลาที่เหมาะสม พระศิวะ แต่ดูเหมือนชีวิตคุณกับเขานี่ค่ะ ไม่ค่อยมีเหตุผล ไม่สามารถบังคับเหตุการณ์ได้ดังที่คุณปรารถนา ที่เขาคิดเขาปรารถนา แล้วมีปัญหาให้แก้ไข เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเนี่ยค่ะ แต่ด้วยความอดทนการรอคอยคุณก็จะพบความสำเร็จสมหวัง ไก่ทองปราบชาละวัน ขัดแย้ง ไม่เข้าใจกัน หรือต้องแข่งขัน หรือมีปัญหารอบข้างมากมายนะคะ ต้องต่อสู้ฝ่าฟัน ถึงจะได้มาเจอกัน พบกันได้ ก็ยังรอคอยจะเอาชนะอุปสรรคปัญหานะคะ เทพพุทธ เขาเป็นคนน่ารักนะคะ ช่างพูดช่างเจรจา ใครเห็นใครก็รัก หรือตัวเขาเองยังลังเลอ่อนไหวสับสนลังเลไม่มั่นใจ เนี่ยเขาเหมือนต้องแข่งขันทุกอย่างไม่เป็นไปอย่างที่คิดที่วางไว้ไม่สามารถบังคับได้ก็คนที่จบห่างจากกัน แล้วเขาก็นิ่ง รักซ้อนพญาครุฑกับนางกากี ต้องมีสติยับยั้งยั้งคิดนะคะ เพราะใบสรุปนี้ก็เหมือนมีเขามีคู่อยู่แล้ว คุณมีคู่ คนมีคู่หรือรักซ้อนหรือมากด้วยอุปสรรคปัญหานะคะ ต้องรอคอยนะคะ ต้องนิ่งคิดพิจารณาใคร่ครวญรอบคอบก่อนที่คิดตัดสินใจทำอะไร เพราะยังมีอุปสรรค แต่เขาเนี่ยค่ะต้องใช้เวลาจะได้พบเจอกัน เพราะอยู่ในหัวข้อใครรอคอยพบเจอคนอยู่ คนที่มุ่งมั่น คนที่เก่ง คนที่มีปัญหาจากคุณไปแล้ว มีเลิกจากกัน เทพพระเสาร์ เหมือนต้องแก้ไข มีอุปสรรคปัญหาให้แก้ไขนะคะ ไม่ควรใจร้อนวู่วาม บุ่มบาม ต้องรอบคอบผ่านพ้นอุปสรรค แล้วเขาจะมาพบเจอคุณค่ะค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม ซับสไครบ์ ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมาและขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ